FC ทุกคนที่ถูก ฮานอยวันนี้เลขล่างที่ออกคือ27เดี๋ยวเราลุ้นบนกันต่อนะครับ ให้ทุกคนทายว่าตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาบอกเลขหนึ่งตัวให้ไปซื้อลอตเตอรี่เป็นเลขประจำวันที่นี่แหละวันที่16กันยาใช่ไหมพี่ต่าย16เนาะ16กันยางวดนี้หลังจากงวดก่อนเนี่ย เราเข้าวิ่ง7ตัวละล้านงวดนี้9มาล้านเปอร์เซ็นต์นะใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะใครทายถูกวันนี้มีรางวัลทายที่ว่าอยู่ไหนย่ำมากลับอีกบ่ข่อยกลับวันที่16ข่อยกลับวันที่16คุณเด้อ ข่อยจะได้สดอยู่นี่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ ภูทับเบิกนะครับอยู่ที่ภูทับเบิก ตอนนี้เมฆหมอกลอยหนีหมดแล้วนะครับอาจารย์ไลฟ์ตอนไม่มีหมอกเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ตื่นเช้ามาไลฟ์หมอกแบบ สายๆไอ้แบบ เยอะๆให้เดี๋ยวอาจารย์พาดูวิวแป๊บหนึ่งเนาะดูวิวเนาะ เนี่ยตอนนี้เรานั่งเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่หน้า ระเบียงกันแล้วก็ นะครับ นะ เมื่อคืนอยู่เขาค้อตอนนี้ย้ายมาภูทับเบิกเนี่ยตรงนู้นน้ำท่วมโคราช นะ คือในกล้องไม่เห็นหรอกแต่ตรงนู้นน้ำจะท่วมหมดเลยในหมู่บ้านเขาเปิดไฟแล้วมีน้ำท่วมด้วยตรงนู้นก็ท่วมนะครับ เนาะ ตอนนี้หมอกไม่มีแล้วนะ หมอกหมดแล้ว เพราะว่าค่ำแล้วก็ไม่มีหมอกเดี๋ยวตอนกลางคืนก็คงลอยมาใหม่ นะครับโอ้สวัสดีคน1,900 คนนะครับเข้ามาฝากกดแชร์ด้วยอ่ะใครถูกฮานอยบ้างนะครับ <laughs> ที่เขาทักทายกันนะครับทักทายกัน เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สูงตรงนี้ระยะความสูงก็ 1,660 กว่าเมตรนะ ก็กิโลกว่านะสูงจากพื้นดิน เดี๋ยวตอนเช้าอาจารย์ไลฟ์สดหมอกเต็มระเบียงให้เพราะว่า ตอนนี้หมอกมันหมดแล้วนะครับหมอกหมดแล้วนู่นเดี๋ยวเราจะปีนเขาขึ้นไปว่าข้างบนมีอะไรเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายให้ดู นะเดี๋ยวอาจารย์พาปีนเขาขึ้นไปนะ อาจารย์อยู่แถวผาหัวสิงนะอยู่แถวผาหัวสิงเด้อ เนาะเมื่อเช้านี่หมอกสวยมากเลยคือหมอกลอยมาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จับหมอกแล้วก็กิน <laughs> ไม่ใช่ไม่มีแล้วกินไม่ได้นะเนี่ยหมอกลอยมาอย่างนี้นะ ทางตาอาจารย์ทั่วหมด ทำไมหน้าแดงไม่รู้ จะว่ายังก่อน ถูกจ้า อ่ะใครอยู่ฮานอยบ้างล่าง27วันนี้ให้ลาวด้วยเดี๋ยวจะให้ลาวก่อนเลยในไลฟ์สดนี้นะครับโอเคเนาะฝากแชร์ด้วยเดี๋ยวอาจารย์ เอาหวยไทยให้ดูคร่าวๆ ให้แคปหวยไทย วันที่15อาจารย์จะไลฟ์สดอยู่ที่นี่นะจะไลฟ์สดที่นี่แหละ แล้วก็ อาจารย์ไม่ได้ใช้กล้องสดนะ หนาวไหมเหมือนอยู่อินเดียไหมอุณหภูมิที่นี่ประมาณ20องศา20องศาก็คิดดูเหมือนเราเปิดแอร์ เดี๋ยวไฟติดอาจารย์จะส่องกล้องให้ดูจะเป็นบรรยากาศกลางคืนคือเหมือนเราเปิดแอร์แล้วตั้งมาที่20องศาหนาวไหมหนาวดี <laughs> แล้วตอนค่ำประมาณสัก 4-5 ทุ่มเนี้ยก็ประมาณ16องศาเนาะ มาบ่อยได้แหละแต่ชอบ มา โอเคเดี๋ยวอันนี้เราไปต่อ หวยลาวหวยอะไรกันเนาะ คอยหนาวได้มันยังหรอก หนาววะ อยู่ที่บ้านฝนตกกันไหมครับหรือหนาวไหมอยู่นู่นอากาศเป็นยังไง เข้ามาฝากกดแชร์ให้ด้วยนะวันนี้ไลฟ์สดที่เพจเล็กเดี๋ยววันที่15เราเจอกันชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย โอ้หนาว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  กดแชร์ให้ด้วยครับกดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวจะแจกเราในไลฟ์นี่แหละฮานอยลุ้นบนกัน ล่างออกไปแล้ว27นะครับ อู้ลมมาหนาว หนาวลม ห่มรักคงอุ่น <laughs> แอบลุ้นไม่เคยหาไปไหนไม่ไกล ใครฟังเพลงเทวดาเดินดินนะว่างอยู่ที่ไหนหรอคะทำไม ระยองร้อนมากอยู่เพชรบูรณ์ครับอยู่ภูทับเบิกนะครับมันหนาวตรงนี้ก็20องศานะครับ ตอนอีกหน่อยก็คง16องศาคือหนาวตอนนี้สั่นนะดูตาอาจารย์แดงหมดเลยคือหนาว ดูเสียงนะเสียงสั่นนะครับ หนาวกายห้องเอาลองกับว่าถึงเลย คืนนี้หนาวก็ทีนี้ไม่อาบน้ำทำไมพี่รู้ดีผมไม่อาบแน่นอนผมอาบแล้วเขาให้อาบก่อน2 ทุ่มเพราะว่าช่วงดึกมันหนาวเขาบอก แล้วก็เอาไปเล่นกันรัฐบาลงวดนี้เลขวิ่งนะครับ ฟัน9น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลฟัน9มาน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันกระตุกบ่อยจังวะเนี่ย ไม่ทันเดี๋ยวให้ใหม่ พูดเรื่องหวยไทยก่อน แล้วก็ มันค้างไหม ไม่ค้างเนาะ หวยไทย เดี๋ยวผมส่งมาให้แอดมินแป๊บนึง เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะไทยเดี๋ยวชุดฟันมาทีหลังเด้อ เอาชุดนี้ไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาก่อน บอกไว้เลยว่าวันนี้ผมไม่ทำชนเลขดังนะผมไม่ทำชนเลขดังผมมั่นใจว่า9มา อ้าว ฟังปากผมนะทุกคนที่อยู่ตรงนี้9บนล่างเลยเวลาลูดหรือวิ่งพี่วิ่งบนล่างพี่คุ้มผมจะบอกเหมือนงวดก่อนผมให้วิ่ง7พี่วิ่งบนวิ่งล่างพี่ได้เด้งเลยนะงวดก่อนนะพี่ได้กำไรเท่าตัวนะการเล่นคือเราดักไว้หมดภาพค้างและเสียงแรก ฮะ ค้างบ่ สรุปค้างไหมเนี่ย สรุปมันค้างบ่มูเจ้า ผมหาเหรียญหน่อย ค้างบ่ค้างบ่ ไล่สดค้างบ่ แป๊บหนึ่งนะผมดูไม่ค้างค่ะชัดค่ะ ทำไมบางคนค้างอ่ะ พี่บูแป๊บหนึ่งผมเอาเลขไทยให้ก่อน คือ ฟังปากนะ ใครรูด9ได้ก็รูดไป ไปซื้อลอตเตอรี่นี่ คุณหาเลยหลัก9นี่คุณดึงเลย แต่ถ้าไม่อยากเปลืองฟังผมนะ วันที่15ผมจะไลฟ์สดขอธูปปู่นะธูปปู่เราแม่นไม่แม่นก็ดูเอาที่ผ่านมา2-3รวยทั่วแผ่นดินรวยทั่วประเทศหมดหนี้ทั่วประเทศ งวดเมื่อกี้ธูปปู่ก็ สุยนิดๆคือกลับหัวก็เข้านะ79แต่มันอั้น เลขวิ่งอาจารย์8งวดแล้วนะถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่9งวดนี้มี9ใครรูดได้ก็รูดไปเลยคือไม่คิดมากคือรูดแต่ถ้าใครทุนน้อยไม่อยากรูด069ฟังนะ ไม่อยากพูดกลัวมันอั้น069 9096 9096 69ไม่ใช่90 96 06พิมพ์มา90 96 06พิมพ์มา ทั้งใจ96กับ90ทั้งใจ96กับ90หน้าใสครับว่า
ใส่กิบนะครับ
เออ เอาพิมพ์ให้หน่อยดิ <laughs> นะขอโทษนะ เอออาจารย์ ให้ดูวิวเวียนหัวเดี๋ยวผมจะฟ้อนให้ดู แก้บนแก้บน